นายแสงเป็นคนหล่อ หาเงินเก่ง อารมณ์ดี นายแสงจึงเอาเสน่ห์ของตนไปจีบนางเยา ซึ่งเป็นสาวสวย มีคนมาจีบมาก เพราะทั้งสวย ทั้งมีน้ำใจ แถมยังอัธยาศัยดีกับทุกๆคน เมื่อนายแสงจีบนางเยาติดแล้ว จึงหวงนางเยามาก เมื่อแต่งงานก็ดูแลเอาใจใส่นางเยาเป็นอย่างดี ให้อยู่แต่บ้าน ไม่ให้ทำการทำงานอะไร แค่ให้ทำกับข้าวกับปลา น้องเยา อย่าหักโหมมากนะ เหนื่อยก็พักบ้าง จ้าพี่แสง ฉันสบายมากไม่ลำบากเลยพี่ ก็พี่แสงไม่ให้ฉันทำงานอะไรเลยนี่ ให้อยู่แต่ที่บ้าน นี่ฉันจะไม่ได้ใช้แรงอะไรอยู่แล้วนะพี่ เวลานางเยาทำอะไรให้กิน นายแสงก็มักจะชมเสมอว่า น้องเยาเนี่ย ฝีมือดี กับข้าวกับปลา มีรสมีชาติอร่อยมากเลยจ้ะ พี่ต้องอ้วนแน่ๆเลย งั้นพี่แสงก็กินเยอะๆนะจ๊ะ ถ้าอร่อย เดี๋ยววันหลังจะทำให้เยอะๆเลยจ้ะ อยู่กันนานไปก็เริ่มมีลูกด้วยกันทีละคนทีละคน จนมีลูกด้วยกันทั้งหมด6คน นางเยาก็เริ่มโทรม ไม่สวยเหมือนแต่ก่อน เพราะต้องคอยดูแลลูกๆ ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทำให้นายแสงจากที่เคยรัก เคยหวง และเคยเอาใจใส่ ตอนนี้ก็มีใจออกห่าง เริ่มไม่ค่อยสนใจนางเยาและลูกๆ ปล่อยให้นางเยาเลี้ยงลูกแต่เพียงลำพัง ส่วนตนนั้นก็ไปทำงาน ในที่ทำงานนั้นก็เจอสาวๆสวยๆ เป็นจำนวนมาก นายแสงก็ได้เอาเสน่ห์ไปโปรยให้สาวน้อยสาวใหญ่เหล่านั้น จนมีเมียน้อย และให้เมียน้อยมาตั้งรกราก อยู่ข้างๆบ้านเมียหลวงคือนางเยา นายแสงมีบ้านให้เมียน้อยทั้งหมด3หลัง ถัดจากบ้านของเมียหลวง และมีเมียน้อยทั้งหมด4คน แต่เมียน้อยคนที่4ก็เอามาไว้ในบ้านหลังเดียวกันกับนางเยา โดยที่ไม่ได้คิดถึงจิตใจของนางเยาและลูกๆเลย แต่นางเยาเป็นคนใจบุญ และยอมรับนายแสงได้ทุกๆอย่าง แม้จะมีเมียน้อยกี่คน ก็ไม่เคยหาเรื่องทะเลาะ และไม่เคยที่จะว่ากล่าว หรือด่าทอนายแสงเลย ขอเพียงแค่นายแสงไม่ทิ้งตนและลูกก็เพียงพอแล้ว และไม่ได้รังเกียจหรือขับไล่เมียน้อยคนที่4ออกไปจากบ้านของตน จึงอยู่ด้วยกันในบ้านเป็นเวลา8 ปี ระหว่างนั้นลูกๆของนางเยาก็เห็นการกระทำที่ใจร้ายของพ่อ ที่เที่ยวไปเที่ยวมากับบ้านสี่หลัง และสลับห้องนอนไปมาระหว่างห้องแม่ของตนคือนางเยา และเมียน้อยคนที่สี่ที่มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แม้ในแสงจะอยู่บ้านเมียหลวงเป็นหลัก แต่ก็ไม่ค่อยได้สนใจนางเยาเท่าไหร่ แม้นางเยาเองจะทำกับข้าว คอยเก็บกวาดทำความสะอาด และเก็บล้างทุกสิ่งทุกอย่าง นายแสงก็ไม่ได้เห็นความดี มาเพียงแค่กินนอน แล้วก็ไปบ้านเมียน้อยหลังอื่นๆ แม้ลูกๆจะคอยถามคอยเอาใจว่า พ่อจ๋า อยู่บ้านนานๆนะจ๊ะ กินกับข้าวอร่อยๆของแม่ก่อน นายแสงก็มักจะตอบลูกว่า จ้า พ่อกินอิ่มแล้ว พ่อออกไปข้างนอกแป๊บเดียว เดี๋ยวพ่อไปแล้วจะรีบกลับมาก็แล้วกัน ที่ว่าแบบนี้ เพราะเมียน้อยหลังอื่นๆ เอาใจเก่งกว่านางเยา เลยทำให้นายแสงทั้งรักทั้งหลงมาก ไม่กล้าใช้งานเมียน้อยให้ทำอะไรเลย ได้แต่ให้เงินจุนเจีย ให้อยู่อย่างสุขสบาย แต่สำหรับลูกๆของนางเยานั้น แม้จะอ้อนขอเงินพ่ออย่างไร นายแสงก็ไม่คิดที่จะควักให้เลย แรกๆ ลูกก็อ้อนให้นายแสงอยู่บ้าน ไม่ให้ออกไปบ้านเมียน้อย แต่นายแสงก็ไม่เคยที่จะฟังลูกๆเลย พ่อจ๋า วันนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียน พ่ออยู่เล่นกับหนูที่บ้านนะจ๊ะ พ่อขอแวะไปบ้านนะข้างๆไม่นานก็จะกลับมานะ ทำให้ลูกๆทั้งหมดเกลียดพ่อของตนมาก แถมนายแสงเองตั้งแต่มีบ้านเล็กบ้านน้อย ก็ไม่เคยให้เงินนางเยาใช้ รวมทั้งไม่ให้เงินดูแลลูกๆของนางเยา แต่กลับให้เงินเลี้ยงดูเมียน้อยทั้งสี่ไม่เคยขาดเลย ต่อมาเมียน้อยคนที่สี่ก็เริ่มตั้งท้องและมีลูก ทำให้นางเยาคิดหาทางที่จะให้เมียน้อยคนที่สี่ย้ายออกจากบ้านของตน เพื่อไม่ให้ลูกของตนต้องอาศัยอยู่กับลูกของเมียน้อยคนที่สี่ นางเยาจึงได้เอาเงินให้เมียน้อยคนที่สี่ไป เป็นทุนในการตั้งครอบครัว ทำให้เมียน้อยคนที่สี่ยอมที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น หลังจากนั้นนางเยาก็เลี้ยงลูกจนโตด้วยตนเอง มีหลายครั้งที่หาเงินไม่ทัน นางเยาก็จะโดนลูกๆตะคอกจนร้องไห้ เพราะไม่มีเงินให้ลูก แต่นางเยาก็ไม่เคยคิดยอมแพ้ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ส่งเสียลูกเรียนจนจบและมีงานทำ เวลาผ่านไป ลูกๆทั้งหมดของนางเยาก็เรียนจบตามที่ตั้งใจไว้ ซึ่งลูกทั้งหมดไม่เคยรักนายแสงผู้เป็นพ่อเลย แถมยังรังเกียจการกระทำของพ่อตั้งแต่เป็นเด็ก ต่อมาไม่นาน นายแสงก็ล้มป่วยด้วยโรคร้าย พอป่วยก็คิดว่าอยากจะทำบุญ จึงหิ้วปิ่นโตไปวัด ไปหาหลวงตาเพื่อใส่บาตร พอไปทำบุญเสร็จก็ยังไม่หยุดที่จะเที่ยวไปเที่ยวมาบ้านเมียน้อย เมียหลวงสลับกันไปอยู่เช่นเคย จนอาการทรุดหนักไปไหนไม่ได้ ก็นอนป่วยอยู่กับบ้านเมียหลวง ไม่ว่าจะรักษาที่ไหนที่ไหนก็ไม่หาย เลยต้องรักษาด้วยวิธีพื้นบ้าน จนนายแสงที่นอนป่วยอยู่นั้นก็บ่นว่า เบื่อเต็มทีแล้ว เมื่อไหร่จะตายตายให้มันจบๆกันไปสักที ด้วยความที่เคยออกไปนอนกับเมียคนนั้นเมียคนนี้ ตอนนี้ทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ได้แต่นอนเฉาๆ ให้นางเยาดูแลด้วยความยากลำบาก ในตอนนี้ในใจของนายแสงก็คิดว่า ไม่อยากจะอยู่เป็นภาระของนางเยาแล้ว แต่นางเยาด้วยความที่เป็นคนดี ก็ช่วยดูแลแม้นายแสงจะเป็นคนเจ้าชู้ และทำตัวไม่ดีกับตนแค่ไหน ก็ไม่เคยคิดโกรธเคือง ลูกของนางเยาก็มาดูแลพ่อบ้าง แบบไม่ค่อยเต็มใจ เพราะขัดใจในความเจ้าชู้ของพ่อ แต่ด้วยความเห็นใจนางเยา เพราะเห็นนางเยาดูแลจนเหนื่อยก็ทนไม่ไหว เลยต้องมาช่วยแม่ดูแลบ้าง จนกระทั่งโรครุนแรง กินอะไรก็ไม่อร่อย กินไม่ได้ เอาแต่นอนนิ่งอยู่ด้วยความเจ็บปวด ไม่พูดไม่จา แม้จะเอาของที่เคยชอบมาให้กิน ก็กินไม่อร่อยเหมือนเคย ไม่นานหลังจากนั้น นายแสงก็ได้ตายจากไป ทิ้งเมียทั้งห้าไว้ รวมทั้งลูกๆทั้งหมดอีก20 คน เรื่องมีอยู่ว่า นายแสงหลังจากที่ตายไปแล้ว ยังไม่มีโอกาสได้มาเกิดใหม่ ยังอยู่ในนรก เนื่องจากความเจ้าชู้มาก ทำร้ายจิตใจของเมียและลูก ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมทั้งฆ่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้กินเป็นประจำ ก่อนที่นายแสงจะตายนั้น ก็ได้เห็นภาพของการเจ้าชู้ของตนที่เคยทำมา พอตายก็ตกนรกทันที มีกายที่ใหญ่โต อวัยวะเพศที่ใหญ่โต กำลังถูกนายนิรยาบาลแหวกอกและดึงหัวใจออกมาบีบ บีบ บีบ จนตาย พอฟื้นก็ถูกนายนิรยาบาลเอามีดเฉาะอวัยวะเพศออก ดิ้นรนทุกข์ทน ทรมานมาก แต่ก็ไม่ตาย และโดนทัณฑ์ทรมานอยู่แบบนี้ วนไปวนมาอยู่ตลอดเวลา จะต้องใช้กรรมอยู่ในนรกอีกยาวนาน เพราะนายแสงได้ทำบาปเอาไว้หนักมาก หลายใจไม่พอยังทำร้ายจิตใจคนอื่นให้เจ็บปวด ผู้หญิงที่โดนนอกใจเขาก็ต้องเจ็บปวด รวมทั้งพ่อแม่ของเขาที่รู้ว่าลูกของตนเป็นเมียน้อย ก็ต้องอับอายไปหลายทอด